คำเตือน วิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตาม นะจ๊ะ นะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านของเฮียเป็ดด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับช่องแตกเยเป็นอีกเช่นเคยวันนี้อยู่กับเกมค่าย pp นะครับผมกับเกม The Dog House นะครับผมซีซั่นสองโอเคซีซั่นหนึ่งมันซื้อไม่ได้ซีซั่นสองซื้อฟรี spin ได้นะผู้ชมเกมนี้นะรู้เอาไว้ด้วยนะครับผมนะก่อนเริ่มเกมนะผมวันนี้ฮิวเออฮิวอะไรวันนี้เฮียนะฮะเฮียเป็ดอิวทุนมาที่ สิบสาม เค นะครับผมนะไปดูรูปแบบการจ่ายเกมนี้กันก่อนว่าเป็นเช่นไรนะครับผมมาดูก่อนเลยนะผมหมาตัวใหญ่ที่สุดหมาร็อกไวเลอร์นะสัญลักษณ์นะท่านผู้ชมนะตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดนะครับผมนะรองลงมาชิสุเป็นตัวที่รองลงมานะผมรองลงมาอีกเป็นไอพันอะไรวะพันปักว่าเออแล้วก็ไอ้นี่ลืมลืมลืมชื่อพันนะช่างแม่งเถอะไอหมาหมาหมาตัวนี้นะเป็นตัวรองลงมานะครับรองลงมาปลอกคอกระดูกนะครับผมเริ่มเข้าตัวถูกที่ตัว A K Q J เลขสิบนะฮะรูปแบบเกมนี้เรียงนะเรียงจากซ้ายไปขวานะท่านผู้ชมก็เข้ารายจ่ายแล้วนะอ่าแล้วรูปแบบเกมนี้จะมีตัวบ้านหมาเป็น Y นะท่านผู้ชมโอเคสัญลักษณ์โบนัสนะครับผมเกมนี้เป็นรูปนี้นะฮะรูปตีนหมานะก็ใช้เป็นสามตัวขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะและทีนี้มันมีอ่ารูปแบบของฟีเจอร์ด้านในฟรีเกมด้วยก็จะมีแบบบ้านไอ วายตกค้างกับ วายล่วงหล่นนะผู้ชมก็ในแบบ วายเออไม่ใช่ตกค้างนี่ติดค้างโอ้ตกค้างอะไรวะนะโอเคนะผู้ชมก็รูปแบบติดค้างนะครับผมนะถ้าสามตัวเราก็จะได้อ่าเจ็ดรอบนะครับผมนะโอเคเวลามันเข้าฟรีเกมปุ๊บเวลาวายมาปุ๊บมันก็จะค้างค้างค้างอยู่เลยนะโอเคแล้วก็ถ้าเป็นแบบล่วงหล่นก็คือมันจะให้อ่าได้สามตัวได้สิบห้าครั้งรอบหมุนจะเยอะกว่าแต่ติดตรงที่ว่าวายจะไม่ค้างนะผู้ชมไปเลยกันเลยดีกว่าวันนี้มี สิบสาม เค สิบสาม เค นะครับผมเล่นแบบเต็มที่ไม่อั้นเลยผมแบบไม่ไม่กักสเปคนะผมก็จัดไปสามสิบบาทสามสิบรอบสบายบรือกันไปก่อนเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อกันเกมนี้เกมนี้น่าจะต้องตามหลายไม้อยู่เหมือนกันเดี๋ยวเฮียค่อยไต่ระดับการซื้อฟิตปิดเอาแต่ถูกขึ้นไปแพงแล้วกันนะอันนี้นะ <laughs> โอเคไหมโอเคสามสิบบาทสามสิบบาทสามสิบรอบเสียไปแล้วนะขอไปเริ่มแต่ห้าร้อยบาทเลยได้ไหมซื้อแต่ห้าร้อยบาทเลยนะผู้ชม จะซื้อจนกว่าจะได้กำไรนะครับผมนะ จัดไปแบบวายติดค้างเลยเดี๋ยวผมเล่นแบบทีละตัวให้ท่านผู้ชมดูเลยรอบแรกเอาวายติดค้างก่อน เดี๋ยวรอบต่อไปเอาวายล่วงหล่นให้ท่านผู้ชม ไป โอ้คูณสองมาอย่างรวดเร็วครับพ่อแม่พี่น้อง คูณสองลงมาสองตัวอย่างรวดเร็วแต่ตอนนี้เหลือสามหมุนแล้ว เหลือสาม free spin แล้วไง เอาแล้วไงจะบึ้มหรือเปล่า เกมนี้จะบึ้มเปล่า บึ้มเปล่าอ๋อไม่บึ้มว่ะโอ้ร้อยยี่สิบห้าบาทอยู่วายมาอีก ขาดวายแถว สี่แถวห้านะท่านผู้ชมถ้าแถวสี่แถวห้ามาบอกเลยการันตีจ่ายชัวร์ๆนะจ่ายหนักๆโหดๆอ๋อรอบแรกไปแล้วร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะกับการขาดทุนไปนะฮะ สามร้อย สามสิบสี่บาทประมาณนั้น เอาว่าไม่เป็นไรครับเราขึ้นเบ็ดต่อ บอกแล้วมาซื้ออย่างเดียววันนี้ปั่นเล่นไปแล้วรอบนี้เอาแบบล่วงหล่นกันนะผู้ชมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันก่อนนะ แต่ถ้าเฮียเล่นจริงเฮียจะเล่นชอบเล่นแบบติดค้างมากกว่านะเปอร์เซ็นต์ที่มันจะจ่าย มันเยอะกว่านะผู้ชม เอาจัดไปบ้านหลังแรกมาแล้วท่านผู้ชมบ้านหลังสองมาแล้วเอาบ้านหลังสามเข้ามาแถวนี้มาเฮ้ย สามจริงโอ้โหแต่ไม่ได้หมาว่ะ โอ้โหมันเป็นสัญลักษณ์ตัวถูก โอ้ถ้าเมื่อกี้หมาเขาเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างชิสูมานะโอ้โหบอกเลยว่า บึ้ม แบบบึ้มบั้มสลืมบึ้มบึ้มมาแล้วบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังที่สองมาแล้วบ้านหลังที่สามไม่มานะครับผมนะอ๋อจัดเลขสิบไปเต็มดอกเต็มคำเลยจังหวะนี้ กับคูณสี่ กูซื้อต้องหกร้อยจะได้กี่บาทวะเนี่ย บ้านหลังแรกมาด้วยที่คูณสามก็ผมหลังที่สองมาหรือเปล่าไม่มานะ โอ้เสียดายว่ะท่านผู้ชม มาหลังโอ้หลังแรกไปอยู่สักไกลหลังที่สองมาแล้วหลังที่สาม ไอ้กรวกเอ้ย โอ้โหปวดกับบาลีเวนเอาละมาอีกมาอีกมาหมา หมาไม่มานะเคมานะครับผมนะ เลขสามหมุนเท่านั้นล่ะเฮียแบบอยากจะได้แบบบึ้มบึ้มหน่อยดิ บึ้มหลังที่สองบึ้มหลังที่สามมาบึ้มหลังที่สี่ไหม โอ้ไม่ลง เอาละหลังสอง มีแค่สองหลังว่ะโอ้โหเสียดาย เอาติดกันเปล่าแถวสามไหมแถวสามมาอย่างนี้ตัวหมาลงหมาลงหมา โอ้กระดูกลง เอ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่โอ้เซเซชนอลผมหกร้อยสิบสี่บาทกำไรรอบนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทท่านผู้ชม โอ้โหแม่ ได้เรื่องอยู่ จัดไปบึ้มบั้ม จัดไปแบบบึ้มบึ้มนะฮะ ไปเดี๋ยวรอบนี้ขึ้นเบ็ดกันไปซื้อที่ หนึ่งพันกันท่านผู้ชม ซื้อที่หนึ่งพันเลยนะฮะ กำไรไม่มีซื้อก็โอ้ยสี่ตัว บุระสี่ตัวโอ้โหสิบสองหมุนเอาแบบติดค้างอย่างนี้แหละเออผมไปเล่นแบบติดค้างแล้วท่านผู้ชมหลังจากนี้เราจะเล่นติดค้างกันละยาวๆเลยครับผมนะ <laughs> จัดไปเลยพ่อหนุ่มขอกำไรให้พี่หน่อยเฮ้ยบ้านหลังที่สองมาแล้วขอหลังที่สามแถวที่สี่หน่อยได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้หรือเปล่า เอาหมาได้หมาอยู่ ไปแล้วไปต่อแล้วไปต่อแล้วไปต่อขอบ้าอากดก่อนดิกูอ่ะไม่กดอ่ะเฮียเฮียไม่เป็ดไม่กด ไอ้เป็ดได้มาต่อไปไปขอแบบบึ้มบึ้มสรึมบึ้มบึ้มหน่อยดิจัดไปแบบบึ้มบึ้มอ่ะ เมื่อไหร่บ้านลงอ่ะ บ้านลงเมื่อไหร่โทรบอกด้วยแล้วกันนะไม่ลงก็ดี ซื้อบ้านเมื่อไหร่เอาบ้านมาบ้านโอ้ยคิวเต็มดอกอะประมาณนี้ เอาละไออีฟไอนี่มันไม่ให้อะผมอะก็โอ้โหปวดกระบาลกันไปเลยทีเดียวไอเวน โอ้โห โอ้ยขอสักบึ้มเถอะ เหลือสามหมุนแล้วเนี่ย เอากระดูกไปยัง กระโยกระดูกไปเต็มดอกครับผมดอกนี้ สี่ร้อยบาทไอ้เหี้ยบ้านมาแล้วรังที่สาม โอ้โหยังไงก็การันตีจ่ายแต่มาช้าไปหน่อยนะอันนี้ อย่าบอกนะเอเต็มดอก โอ้โห โอ้โห เอาบ้านหลังสุดท้ายมาแล้วไม่มาวะท่านผู้ชมโอ้โห ซื้อหนึ่งพันได้ห้าร้อยได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ โอ้โหแม่ง ยอมกันไม่ได้เลยใช่ไหม ซื้อที่พันห้าเอ้ยไม่เอาซื้อพันสองอ่ะซื้อพันสองอ่ะ ไม่แตกผมไม่ยอมอ่ะท่านผู้ชมมันเซเซชแนลรอบเดียวผมไม่ยอมยอมไม่ได้ ใช่ไหม จัดไปเจ็ดรอบครับผมนะ เมื่อกี้ให้ตีนหมามาต้องสี่ตีนนะเฮ้ยแม่ง จ่ายนิดเดียว ไม่ได้หงุดหงิดนะ บ้านหลังแรกมาบ้านหลังแรกมาคูณสามเปิดได้สวยครับผมหลังที่สองมาคูณสองเป็นคูณห้าครับผมดอกนี้ nice ครับร้อยแปดสิบบาทจัดไปแบบบึ้มบึ้ม อีกสามหมุนกูจะบึ้มมันเนี่ย บึ้มไม่ได้กูจะบึ้มหน้ามึงไอ้บ้านหมา เออ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำตามก็ดูกันเพื่อความบันเทิงนะฮะผมจาก ทุนที่ซื้อพันสองกูได้สามร้อยนะฮะผมขาดทุนชิบหายแล้วฮะอันนี้โอ้โห โอเคครับท่านผู้ชมไปกันต่อแล้วขอจัดไปแบบบึ้มบึ้มสะรึมบึ้มบึ้มสะรึมบึ้มบึ้มคือคือคือเลยนะจัดไปวายติดค้างครับผม เอากดดิ เอากดไม่ติด อาชากดไม่ติดวะท่านผู้ชม อ้าวซวยซวยกูแล้ว อ่าผมกดไม่ติดอ่ะ เฮ้ยทำไมผมกดไม่ติดวะ If I L If I L เดี๋ยวขออนุญาต refresh แป๊บนึงนะผู้ชม ขอ refresh น้องหมาแป๊บ เฮียน้องหมาค้างกูกดไม่ได้ กดไว้ไม่ได้เฮ้ยไม่ใช่กด กดเลือก feature ไม่ได้ แม่งค้างเฉยเลย เสียใจว่ะ เออเอาสัตว์ปั่นไปซะแล้วด้วย ปั่นไปแล้วด้วย มาโอ้โหมาแล้วโอ้โหผมมาบ้านสองหลัง โอเค refresh กลับมาบ้านสองหลังที่โอ้ การันตีความแตกนะผมนะ จัดไปแบบบึ้มบึ้มเหลืออีกสองไม้ไม่แตกแล้วล่ะกูว่า โอ้โหถ้ามันได้ขนาดนี้ไม่แตกแน่นอน โอ้ยดูเรื่องอันนี้รู้เรื่องอันนี้รู้เรื่องโอ้ยนายส้มสองร้อยเจ็ดสิบบาทนะ โอเค กระโดดไปที่ไม้ละพันหกนะผู้ชม ไปกันต่อ ซื้อจนกว่าจะเจ๊งนะครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ซื้อจนกว่าจะรวย บอกไม่เรียบไม่รวยผมไม่เลิกซื้อนะเกมเนี้ย มาแล้วที่โอ้กูจัดไปแล้วสองหลักคูณห้าไอ้บ้าเอ้ยไหนสี่ร้อยสิบเจ็ดบาท เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วอ่ะมันจัดเฮียแบบบึ้มบึ้มแล้วจังหวะนี้ เฮียมันต้องบึ้มไม่บึ้มว่ะอีกสามไม้ อีกสามไม้บึ้มหรือเปล่าโอ้ไม่บึ้ม เอ้ยบึ้มแล้วบึ้มแล้วอย่างนี้บึ้มไหนเซอร์ผมสามร้อย ไม้สุดท้ายชิโซโอ้ย โอ้ยโอ้โหเมการางวัลเมกาห้าร้อย โอ้แต่ก็ยังไม่ได้กำไรอยู่ดีอ่ะพันสี่ พันสี่ไม่มาว่ะ ซื้อที่สองพันเลยนะท่านผู้ชมนะ ไปซื้อที่สองพันแล้วกัน แม่งไม่มา ซื้อสองพันแม่งไปซะ จัดไป รอบนี้ขอให้มาว่ะขอให้บึ้มว่ะ โอ้ยบ้านหลังแรกมาที่แถวสามครับผมนะขอแถวสองกับแถวสี่ไปมาหรือเปล่า จัดสักบึ้มนี่เอามาแล้วมาแล้วแถวสองมาแถวสองมาบ่อยแถวสามมาบ่อยครับผมแถวสี่แถวห้าไม่ค่อยจะมาบ่อยเลยนะ มาเออ มาอยู่ด้วยกันบ้าน อย่าหนีกันไปไหน มาสร้างกำไรสู่ความสุขให้กับเฮียเป็ดคนนี้เร็ว บึ้มไปอีกอือหือจัดไปสระลืมบึ้มบึ้มคลือลือ อีกดอกหนึ่งขอวายแถบๆตรงนี้สักสองตัวได้ไหมขอบ้านสักสองตัวได้ไหม โอ้เรียบร้อยอย่างนี้เจ๊งเจ๊งกูเจ๊ง เหมือนลางจะไม่ดีนะท่านผู้ชม ไม่ไหวจะเคลียร์ซื้อที่สามพันกันไปเลยนะผมดอกนี้ขอสามพันวะ เอาละมาลุ้นกันว่าจะได้ เท้ากี่เท้านะเอาเลยอันหนึ่งโอ้โหสามดอกนะผมได้ผมก็ซื้อที่เดิม ซื้อที่เจ็ดหมุน วายแบบติดค้างนะฮะโอ้โหจัดไปแบบสวยงามบึ้มบึ้มเอ๊ะซะหน่อยสิเฮ้ยดอกแรกมาแล้วนะฮะ จัดอีกบ้านหลังหนึ่งมา โอเคโอ้ยมามาสองหลังรวดทีเดียวบึ้มไม่ดีไนซ์ครับผมแปดร้อยหกสิบสี่บาท เอาแล้วเอาแล้วบ้านอีกหลังมากูบอกเลยแต่โหดเมกาไปทีละวันตัวนี้เออ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสี่บาทครับผมสุดยอดสวยงาม โอ้โหดอกนี้ไม่แรงเท่าไหร่ เหลืออีกสอง spin อะ เหลืออีกสอง spin อะต้องล็อกไวเลอร์หรือว่าบ้านลงอะ เอาละล็อกไวเลอร์มากับตัวไข่ปึ้งไม่ดีครับผมไนห้าร้อยครับผม กูซื้อสามพันนะเพื่อน โอ้ โหซื้อสามพันกำไรสองร้อยสำหรับไม้นี้ ก็ยังไม่ sensational อยู่ดีนะ ทำไมมันจ่ายยากจ่ายเย็นขนาดนั้นเหรอ กระโดดไปที่สามพันหกกันหน่อยดิ เอ้ยเดี๋ยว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 สามพันสองดีกว่าสามพันสองดีกว่า อ่ะซื้อที่ไม้สามพันสองนะผู้ชม จัดโหดๆกันไปเลยครับผมดอกนี้ บอกเลยเฮียสล็อตแม่งสู้ชีวิตเอ้ยไม่ใช่กูอะสู้สล็อตตอนนี้สล็อตแม่งสู้กลับ โอ้โห เหลือจะเชื่อวายมาอีกแล้วไปต่อเลยผมจัดบึ้มบึ้มให้หน่อย โอ้ไม่บึ้มว่ะอีกสี่หมุนอีกสี่หมุนบ้านลงไอ้เชี่ยแถวห้ามึงลงมาเถอะบ้านอ่ะ <laughs> ไม่ลงเลย นะ โอ้ เริ่มท้อเริ่มท้อโอ้บ้านมาอีกแล้ว โอ้หมด หมดกัน เดี๋ยวรอบนี้ผมจะซื้อที่สี่พันท่านผู้ชม เฮ้ยสามพันหกก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยกระโดดสี่พัน โอ้โหกูเหลือสามพันสอง กำไรกูจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่รู้แหละไม่ได้กำไรผมไม่เลิกผมจะซื้อไปเรื่อยๆ สัตว์ซื้อให้ comeback ไปเลยเวนมาสักทีนะอุ้ย เรามีแววมีแววได้สองมีได้มีแววได้สองหลังนี้ด้วย รอบนี้มาเอ้ยมาชิสุก่อนเลยดอกนี้จัดไปครับผมในห้าร้อยนะฮะ บ้านลงเหอะโอ้โหไอแถวนี้มันไปไหนวะนะ กูเล่นมาสักพักกูยังไม่ได้บ้านแถวนี้เลย โอ้ ดอกนี้ก็ไนไปอีกหนึ่งพันนะฮะ บึ้มหน่อยดิบึ้มบึ้ม โอ้ยชิสูน่าจะได้แถวหนึ่ง ทุเรศ รอบต่อไปผมซื้อหมดหน้าตักแล้วนะท่านผู้ชมเจ๊งก็เจ๊งแล้วมาเอาเนี่ย เอาปะเจ๊งก็เจ๊งละ ผมซื้อที่หมดหน้าตักเลยนะ ซื้อได้ที่ สี่พันห้าร้อย โอเคซื้อเลยครับ สี่พันห้าร้อย เนี่ย มา มาดูกัน สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย กูจะกำไรหรือเปล่าอันนี้ ดูดิสล็อตมันจะสู้กลับหรือเปล่า ผมสู้สล็อตแล้วนะสล็อตจะสู้กลับผมหรือเปล่า ถ้าสล็อตสู้กลับผมบอกผมเจ๊งแน่นอนนะอันนี้ บอกคนสู้สล็อตครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วมันสู้กลับกูจริงเว้ยโอ้โหชิปหายแล้ว โอ้โห โอ้โหแม่ง ซื้อได้ที่ สองพันนะผู้ชม แม่งสล็อตมันสู้ว่ะสล็อตมันสู้มือว่ะ ว่าบ้านหมามันสู้มือผมว่ะ ไปท่านผู้ชมไปดูดอกนี้กันว่าดอกนี้จะบึ้มหรือเปล่านะ กูซื้อไม้ละสองพันแล้วนะ มึงต้องบึ้มคืนแล้วเออ โอ้โห รางวัลเมก้าหกร้อย รางวัลไนท์ครับผมสี่ร้อย โอ้บ้านหลังนี้มากับเจเต็มดอก หนึ่งพันสี่นะฮะรู้สึกเริ่มซื้อได้ทีละนิดๆหน่อยๆแล้วฮะ ซื้อดอกนี้แตกหมื่นโชว์ได้ไหม กูซื้อเยอะแล้วเนี่ย โหซื้อเยอะจนแบบมันไม่แตกแล้วเนี่ย โอ้บ้านหมาครับผม โอ้โหทีเดียวสามหลัง เอาแล้วขอขอหลังนี้หลังเดียวพอจริงไม่ลงให้สักที ไอ้เชี่ยกูขอไม่เคยได้ ดอกนี้กระดูก รอบนี้ผมจะซื้อที่พันหกท่านผู้ชมแล้วผมจะไปเล่นอีกอันหนึ่งแล้วกัน ผมจะไปเล่นแบบล่วงหล่นแล้วกันนะ ไม่ไหวละ เอาละรอบนี้หมดตัวคือหมดแล้วนะ เฮียหมดตัวคือหมดจริงๆ หมดคำซีเบ้าเลยฮะโอ้โหเลขสิบเต็มดอก สวย จัดไปหนึ่งบึ้ม โอ้ ผมจัด โอ้โห ถ้าได้ร็อกไวเลอร์นะเมื่อกี้ แถวนี้นะ สักสองแถวนะ โอ้โห บันเทิงจริง อ่ะ จัดน้องหมามาให้นะ อีกห้าไม้ โอ้บ้านหมาเกลือมากนะท่านผู้ชม ไม่ไหวเฮียเป็ดเริ่มจะท้อแล้วว่ะ เฮียเป็ดท้อว่ะ โอ้ โอ้เจ็ดร้อย ที่มาของคำว่าสู้ชีวิตนะครับผมแต่ชีวิตมันสู้กลับนะฮะอันนี้ หมดตัวครับผมนะออินเก้าร้อยบาทสุดท้าย เหลือศูนย์บาทแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วพี่ ผมหมดแล้วเก้าร้อยหมดหมดตูดจริงละ หมดตูดจริง เฮียจะรอให้เจ๊งกันไปเลยใช่ไหม มารอบนี้ผมจะไม่กดอะไรทั้งสิ้นนะลุ้นอย่างเดียวละ มาแล้วโอ้โหโอ้โห รู้สึกแถวสี่แถวห้าไม่ลงจริง ร็อกไว้แล้วกับตัวเจดอกนี้ครับผมจัดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดบาทกับอีกสามหมุนนะฮะ มันการันตีจ่ายแต่มันจ่ายน้อยไปเพื่อน โอ้มึงเพิ่งมาไม้สุดท้ายไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้โหจะรั่ว ดูดูดู กูเพิ่งจะซื้อ อ้าว ในเมื่อชีวิต มันมัน สล็อตมันสู้กับขนาดนี้ผมสู้ว่ะสู้แบบ สู้ยิบตา สู้ไม่ถอย ไม่ได้ว่ะ ดับเฮียเป็ดขอไปให้สุดว่ะเกมเนี้ยวันเนี้ย ขอไปให้สุด ไม่หยุดเจ๊งไม่เจ๊งกูไม่เลิก สัตว์ได้เจ๊งตามคำขอเลยทีนี้ เอ้ยวายมาวายมาเยอะวายมาเยอะ โอ้โห โคตรพ่อโคตร อีหลี เฮ้ย เฮียเป็ดรู้สึกท้อแท้นะผู้ชม จัดเบ็ดหกสิบเล่นดีกว่า อ่ะ สล็อตแม่งสู้ชีวิต โอ้ โอเคท่านผู้ชม เฮ้ยเจ๋งว่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจเฮียเป็ดด้วยนะครับผมนะ โอ้โหแม่งสู้เกิน โอเคสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วผมสวัสดีครับ
Make it clap.